เอาละครับสวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับเกม The Walking Dead ซีซั่น2 part ที่1นะครับผม yeah โอเค สายนิดนึงตะกี้นี้เพราะว่าอยู่ๆโปรแกรมไลฟ์ก็มีปัญหาครับแต่ว่าแก้ได้ละ เราก็ มาติดตามเรื่องราวของคลีเมนไทน์กันต่อนะครับในซีซั่น2นี้ ซึ่งก็แน่นอนว่าจำเนื้อเรื่องไม่ได้แล้วครับ แล้วผมก็ลง mod ภาษาไทยด้วย เพราะว่า เราจะได้ไม่ต้องเหนื่อยมากกับการแปลนะครับ เราก็แค่ปล่อยให้เขาไหลไปแล้วเราก็แบบเป็นแค่คนดูแล้วก็คนตัดสินใจเท่านั้นเอง โอเค ขอกินน้ำแป๊บ เอาละลุยเลยกันนะครับ ตอนที่1อ้าวโอเค เลือกเลย เอ้ยเดี๋ยว อ้าว อ๋อ กดเริ่มไงวะ <laughs> กดอันนี้เหรอ อ๋อ โอเค อ๋อนำเข้าไฟล์ที่บันทึกของซีซั่น1นะครับ ก็คือ The Walking Dead ซีซั่นที่2เนี่ยสร้างขึ้นจากตัวเลือกและผลที่ตามมาของซีซั่นที่1ตอนนี้เกมจะค้นหาระบบของคุณโดยอัตโนมัติเพื่อหาไฟล์บันทึกซีซั่นที่1ที่มีการเล่นจบสมบูรณ์แล้ว โอเค ลาก่อนเพื่อน ไปเลยเรายอมรับผลที่ตามมาครับ ตอนนี้คุณจะต้องเลือกช่องบันทึกจากซีซั่น1เพื่อดำเนินเรื่องราวของคุณต่อโอเค ก็มีอันเดียวปะวะ นี่ครับ สมบูรณ์แล้วซีซั่น1เล่นเลือกบันทึกเก่านี่แหละ เล่นต่อเลยครับ
Previously on The Walking Dead.
ภาพเดิมตอนที่แล้ว
What's your name?
I'm Clementine.
You've been all by yourself through this?
I know who you are, and I know you're a killer.
นี่ เรื่อง
It's how the world works now!
ดูเดือด มาก
Lee, are those bad people dead?
I hope you know what you're doing with her.
I got it! Molly said Crawford is the only place left in Savannah that still has people. That means it must be where my mom and dad are.
Okay, you can come, but you have to promise to stay quiet.
อันนี้เราพาคีมันทายไปด้วย
Clementine? Clementine!
แล้วคีมันทายก็หายไปแล้วเราก็โดนกัดนั่นไง
Oh, oh.
ผมเซ็งอยู่อย่างเดียวคือโดนกัดง่ายไปวะ
You know, she wouldn't be exposed to what she has been with you.
Die!
Lee, I saw my parents.
I know. You have to shoot me, honey.
Lee, no.
แล้วเราก็สอนให้คีเมนไทน์เป็นเด็กที่แข็งแกร่งครับสุดท้ายแล้ว มาซีซั่น2เราก็มาปวดตับกันต่อแล้วกันนะ มันจะมีเรื่องอะไรวะ พอจะจำคร่าวๆได้นะแต่ก็ไม่ได้ทั้งหมดครับ มายัง เอาว่า jump scare เหรอไม่ได้แดกหรอก นี่คลีเมนไทน์โตแล้ว ถ้าจะไม่ผิดนี้น่าจะอยู่กับกลุ่มแล้วปะ ตอนที่1สิ่งที่เหลืออยู่
What do you think?
อยู่กับกลุ่มจริงด้วย
Omid, you can't be serious.
I am.
โอมิดครับ
We are not doing that.
โอมิดกับคริสตา
Why not?
Because.
เขาเจออีคลีเมนไทน์ตอนจบจริงด้วย
Come on, Christa. What's wrong with Omid?
We're not calling our baby Omid.
<laughs>
One of you is enough.
อ๋อตั้งชื่อลูกโอ มิดจูเนียร์
Clementine, a little help here?
Omid the second.
No.
โอมิดที่ 2ด้วยนะ
Omid Jr.
No.
You have to admit it has a ring to it.
ถ้าเกิดผู้หญิงล่ะ
What if it's a girl?
Then we name her Christa.
But I'm Christa. I don't want to call her Christa. That's just confusing.
ไม่อยากเรียกลูกว่าคริสตาด้วยนะ
Genevieve. I don't care.
How can you not care?
อยู่กัน3คนเห รอ
You're not taking this seriously.
I take everything seriously, especially little Omid's future.
Keep talking, and you'll be sleeping in the rain tonight. Remember that time in Barstow?
Vegas weekend?
รำลึกความหลังกันเฉย
Why don't you get cleaned up in the girls' room, Clem?
I hope the sink works in there.
I wouldn't count on it. Just be careful and make sure to keep track of your things. We'll be right next door.
Okay.
คือมันผ่านมาน่าจะไม่เกิน9เดือนแน่นอนเพราะว่าคริสตาไม่คลอดเลยแต่ว่าคลีเมนไทน์นี่โตขึ้นเยอะมากครับ
Hello?
โดนแน่นอนบอกเลย โจรแน่ๆระบบมันดีขึ้นเปล่าวะไม่รู้เหมือนกัน โอเคโอเค ก๊อกน้ำไม่ได้ต้องเช็คประตูก่อนนะครับ ก๊อกน้ำไม่ได้โอเคเช็คจากข้างในสุด อันแน่ ไม่ได้แดก แม่บ้านไปไหน ปิดด้วยเหรอ เปิดไว้ก็ดีนะ
What's that?
โอ้โอ้อย่าโดดขึ้นโอ้โหแมวโดดขึ้นโต๊ะ เสียงดังแน่เลย เดี๋ยวตุ๊กตาหมีเน่าครับหรือว่าตุ๊กตาอะไรวะตุ๊กตาตายปะวะไม่ทันดูมาดูแมว
Oh, gross.
<laughs> มันควรจะโกรสตั้งแต่ห้องแรกแล้วนะ
Good, no one's here.
ดีครับ ไม่มี ใครอยู่นี่
Guess it's safe to get cleaned up.
โอเค งั้นก็ล้างตัวได้แล้วเหรอ โอ้ ขออภัยสำหรับเสียงรถบรรทุกด้วยนะครับทุกคน เพราะว่าช่วงนี้มันฤดูอ้อยครับ
Ugh.
รถขนอ้อยคือผ่านหน้าบ้านทุกวันเลย ผมก็เซ็งเหมือนกัน เริ่มจากอะไรก่อนดี ก๊อกน้ำดู อ๋อ อันนี้คือมันเป็นแบบเลือกแล้วเหรอ โอเค มันจะยากขึ้นเปล่าวะเนี่ย ไม่ชินแน่เลยวะ
Please have water.
ขอให้น้ำไหลที่เธอ
Figures.
ไม่ได้ล้างตัวมากี่วันแล้วเนี่ย อ๋อ เออ ก็ต้องพกน้ำไว้กินด้วยนี่หว่า อันนี้ก็คือไว้แบบเช็ดหน้าเช็ดตาด้วยครับ เอาวะ
Better.
ชิป
Shit.
หายแล้ว เอ๊ะ ไม่น่ามีอะไรปะ ตะกี้ก็เปิดเข้าไปแล้วไม่มีอะไรปะ แต่มันจะมีนี่มันเกินไปนะ ไม่ใช่ห้องนี้ ห้องริมเหรอ นี่ไง โดนปะเนี่ย ผีออกจากชักโครกปะเนี่ย
Ew.
อุ้ย มีคนมาว่ะ เสียงใครเสียงคิดเป็นไทยกลัวเหรอ เออแล้วปืนอยู่ข้างนอกด้วย ได้ปืนไปแล้วเรียบร้อย ชิบหายละ เห็นว่ะ
I see you. Get out of there. You're not fooling me. Come on out now.
Who are you?
เป็นใครเนี่ย
None of your business.
Are you gonna hurt me?
Only if you're stupid.
อะไรวะ เป็นคนเอาปืนคนอื่นไปแล้วป่ะ
Get out here.
You got anything on you? Come on, let's see.
อ่า
I ain't gonna ask again.
No, that's all I have.
ทุกอย่างหนูอยู่ใน กระเป๋าหมดแล้ว
That's it? How'd you make it this long? I'm serious. What else you got?
That's it.
Don't lie to me. I'll pop you. Give me what you got.
เฮ้ย นี่เด็กนะเว้ย
I'm not screwing around. Come on.
I don't have anything.
Give me that hat.
No.
Where'd you get it? I asked you a question.
My dad gave it to me.
ใช่
Just give it to me.
เฮ้ย อะไรวะ
Junk, junk, junk. Look at all this junk. Shit, shit, and more shit. Why you ain't got nothing good? Not like the last people I got. They had all kinds of good shit.
โอ มิด
That was a good catch.
ช้าๆนะ
You ain't got nothing good. You're just a little fish. You gonna cry, little fish? This your daddy? What a bozo.
เอาชิป Shit.
I didn't mean to. I didn't mean to. I didn't mean...
โอ้
Oh God, oh God. Omid, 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 can you hear me? Omid.
เปิดเกมมาก็เอาเลยอะไม่มีโอกาสได้เลือกด้วย The Walking Dead ซีซั่นที่2 โอ้16 เดือนเลยเหรอ ปีหนึ่งกับอีก4 เดือน โอโตละเรียบร้อยโตแน่นอนแล้วครับ ก็คือ รวมๆแล้วก็2 ปีกว่าแล้วตั้งแต่เหตุการณ์แรก ตั้งแต่แบบที่มีซอมบี้เดินได้
Christa, talk to me.
เอ้า แล้วโอมิจูเนียร์
This'll never work. Look at this. It's pathetic. The wood's too wet to burn. There's more smoke than flame. At this rate, we'll be eating this for breakfast.
What else can we do?
ทำอะไรได้อีกไหมเนี่ย
Find something that'll burn, maybe. I don't know. Won't be easy in the dark and in the rain. You should be doing this, not me. Tending a fire so you can cook and stay warm. It's something you have to be able to do, Clementine. Otherwise...
ก็ควรทำให้เป็นแหละ ว่าไม่รู้ใครก็ใครอะนะ
We need to find a group, people we can trust. We've been on our own for too long.
เออต้องหากลุ่มแล้วครับ
Trust? You think you can trust someone out here? Not now. Not anymore.
คือคริสตาคือไม่เชื่อใจใครเลยเห
Freezing.
รอ
You think this is bad? Wait till we get up to Wellington. Then talk to me about cold. If we make it. We still have a couple hard months ahead of us. This rain will turn to sleet, then ice, then snow. It won't be easy.
มันปลอดภัยใช่ไหม
Is it safe there?
Safer than here because of the cold, or so they say. We just need to keep moving north.
อ๋อ ทำไมถึงปลอดภัยเพราะว่าอากาศหนาวอะไม่ค่อยเข้าใจตรรกะนี้ ยิ่งหนาวยิ่งอันตรายปะมันหาของกินยากปะ คิดถึงลีครับ
I miss Lee.
I'm sure you do. I'm gonna go look for more wood. You just keep the fire lit.
คริสตาเหมือนยอมทิ้งทุกอย่างแล้วอะ น่าจะ ทิ้งลูกไปแล้วด้วยครับ ไม่แน่ใจว่าเขาแบบ แทงเพราะว่าอุบัติเหตุหรือว่าตั้งใจทำแทง โลกนี้มันหนักซะเหลือเกิน เราเหลือรูปของลีไว้เท่านี้เอง อันนี้รูป ที่บ้านปะ อ๋อรูปของไอ้นี่ของดักเคนนี่ อันนี้อะไรอะไฟแช็กอะ มีไฟแช็กด้วยมาจากไหนวะ ดูหน่อยสิเราทำอะไรได้บ้าง กองไฟเขาบอกให้ดูแล้วก็ดูแล้วกัน กระต่าย เราต้องจุดไฟอ่ะกดคลิกซ้ายของเมาส์ค้างไว้เพื่อสะบัดไฟแช็กจากนั้นผลักเมาส์หรือกดปุ่มควบคุมการเคลื่อนไหวเพื่อเลื่อน อ๋อ โอเคระบบใหม่ระบบใหม่ จุดไฟเลย ฝนตกขนาดนี้มันจุดไฟได้จริงเหรอ
Better, but still not enough. The flames are too low.
ไฟยังอ่อนเกินไปครับ ท่อนไม้ กระต่าย
This'll never cook.
<laughs> จะสุกไหมเนี่ย เจอป้ายทะเบียน
This won't burn.
เผาไม่ได้แต่มันเอามาพัดได้นะ แล้วเนี่ยล่ะ
This might burn.
อาจจะเผาได้ อ๋อเดินเก็บท่อนไม้แถวนี้น่าสนใจน่าสนใจ อะไร อะ
This'll never burn. It's too wet.
เสื้อคลุมเสื้อกันหนาวครับเปียกเกินเผาไม่ได้ มีอีกปะ น่าจะหมดแล้วปะ ฝั่งนู้นยังดูไม่หมดเลย น่าจะหมดแล้ว รูปวาดท่อนไม้ ท่อนไม้มันหนาไปปะ แต่ว่าท่อนไม้ก็เผาได้ครับ เผาเลยเผาเลย มันให้เราเลือกวันนี้ว่าใช้อะไรอ่ะ อ๋อ เผาท่อนไม้ดิของที่ไม่มีค่ากับเราที่สุดตอนเนี้ย ไว้ให้คริสต้านั่งเฉยๆน่า ชิบหายละมีคนครับ แต่ถ้าไฟอยู่อย่างนี้แล้วก็เรียบร้อย มันเหมือนใช้วอกกี้ทอกกี้ด้วยอ่ะ
Don't fucking lie to us!
Who do you think you're fooling here?
Give us the truth and you don't get hurt!
You fucking with me?
Where's the rest of your group?
I'm by myself.
Bullshit!
เอาชิบหายแล้วคิต้า
Cut the shit, lady.
It's just me.
Come on, guys!
ช่วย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  เออเรียบร้อย
Christa, run!
Hey!
ชิบหายแล้วต้องแยกกับคริสต้า
Get the fuck over here! Now! Fucker. Come out here, girl. I'm not fucking around. Shit! Get the fuck over here!
เฮ้ยไอ้กดโอ้โอ้โห
God damn it.
แม่งเอ้ย quick time event โอ้โหซอมบี้ของใหม่ของใหม่ของใหม่ ทำอะไรอะทำอะไรอะ โอเค ลบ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 
Whoa!
จ้วงแม่งอื้อ
Jesus, are you fucking kidding me?
มึงมาเล่นกูก่อนนะบอกไว้ก่อน เฮ้ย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 
Stop fucking running! Quit squirming!
กัดแม่งเออกลายเป็นซอมบี้ไปซะไอเวนคิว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 อีกแล้ว
Go, you little bitch!
มือขวา
Jesus Christ!
มือขวาช่วยด้วยโอเคเออโดนนิ้วขาดแม่ง เป็นไงอะอย่ามาเล่นกับหนูไอ้ น้อง
Come out of there!
ถีบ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 ดิวะ ถีบดิวะรออะไรอะนี่แน่ โอ้ยไม่ได้เหรอ โอเคจับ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 
Jesus, are you fucking kidding me?
เฮ้ยเดี๋ยวโอ๊ยกด <laughs> ไปเผลอกดออกนอกจอโอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มันชุลมุนชุลเก
Again? You were on my last fucking nerve! Stop fucking kicking!
เรา กดไม่ได้เหรอตะกี้นี้ เออนั่นแหละซอมบี้ไป เฮ้ยคิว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  กดโอ้โห เออโดนเข้าไป อุ้ยอุ้ยอุ้ยหลังเรา อย่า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  ชิบหายจะมาตายตอนนี้ไม่ได้ เฮ้ยโอ้โหมาไม่พักเลยแม่งไง ตายไปซะ ลบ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  ลบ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 โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้โหโอ้โหเยอะเกิน ชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้ว อื้อปาก่อนเลยปาก่อนเลย อุ้ย โอเคเรียบร้อย เอาน้ำอย่างเชี่ยว โอ้แล้วรูปลีโอ้โหทุกอย่างหายหมดเลย ภาคนี้ Quick Time Event นี่เข้มข้นจัดดูท่าจะมันนะครับ ดีน้องยังรอดอยู่
Hello?
ก็ใช้ได้ปกติไม่ใช่หรอ มาละมาละมาละ มาละปะ เออน่าจะมาแล้วครับทุกคนอยู่ๆเน็ตก็หลุดเฉยเลย งงจัด โอเคไปต่อแล้วกันเดินดูเรือแล้วไม่มีอะไรครับ อันนี้อะไรนี่ เอาโอ้ยทำไมวันนี้แมว กระโดดไปกระโดดมาจังวะ แล้วเดี๋ยวก็ตีกันอีกอะ ถอยไปเลยไม่ต้องมาอยู่ด้วยกันเดี๋ยวตีกัน ปีนขึ้นไปเลย ดีนะน้องปีนได้ปีนไม่ได้นี่ลำบากเลยเนี่ย เน็ตอย่าหลุดอีกนะขอร้อง
Christa, are you there?
คริสตาจะมาแถวนี้เลยเหรอแต่ว่าโอ้โหผ่านไปทั้งคืน อันนี้คือวิ่งปะ หลุมศพ ศพวอลเกอร์ดูหน่อยดิ อุ้ยตกใจอีกา โอ้โหโดนป้ายเสียบโหดจัด แล้วนี่ก็คือหลุมศพเหรอ หลุมศพใครครับ ไม่มีบอกนะว่าหลุมศพใคร ซ้ายไม่น่ามีอะไรนะครับ ยังเดินช้าเหมือนเดิมเลยวะ <laughs> ไม่ถูกใจตรงนี้อย่างแรง โอเคไปเลยแล้วกันน่าจะไม่มีอะไรละ